สรุปผลการชกของน็อคเอาท์ล่าสุด รายการศึก CPF ยอดมวยโลก คู่เอกชิงตำแหน่งซุปเปอร์แชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวทของ WBA น็อคเอาท์ ซีพีเอฟ และโรเบิร์ต ปาราเดโร ไฟต์นี้ถือเป็นการป้องกันตำแหน่งซุปเปอร์แชมป์โลกครั้งที่ 3 ของทางน็อคเอาท์โดยไฟต์ล่าสุดโชว์ฟอร์มสวย เอาชนะพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่นมาได้เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนทางปาราเดโรผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์เพิ่งจะอกหักจากการแพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์ให้กับวิกซาลูดาเพื่อนร่วมชาติ ในไฟต์ชิงตำแหน่งแชมป์โลกของ WBA ที่ว่างอยู่ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยไฟต์นี้ถือเป็นครั้งแรกที่ปาราเดโรต้องออกมาชกนอกบ้านเกิดของตัวเอง โดยมีรายละเอียดการชกดังนี้ เริ่มเกมเป็นไปอย่างตื่นเต้นตั้งแต่ยกแรก เมื่อปาราเดโรจัดการเดินเกมโหด บุกเข้าใส่น็อกเอาท์อย่างบ้าคลั่ง กะไม่หายใจหายคอกันเลยทีเดียว พอเข้ายกที่ 3 น็อกเอาท์ก็เริ่มจูนเกมติดมากขึ้นเรื่อยๆ ปล่อยหมัดขวาเข้าเป้าแม่นยำ จนสถานการณ์ภาพรวมค่อยๆสูสีขึ้น ยกที่ 4 ถือว่าแอคชั่นสุดมันจริงๆ โดยทางปาราเดโรเจอหมัดขวาของน็อกเอาท์จนทรุดลงไปถึง 3 ครั้ง ขณะที่น็อกเอาท์ก็เจอวงสวิงของปาราเดโรจนเซถลาล้มลงไป แต่กรรมการกลับมองว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นไม่ใช่น็อกดาวน์เป็นแค่การเสียหลักลื่นล้มเท่านั้น เกมการชกยังดำเนินต่อไป ชนิดที่ผู้ชมต่างก็ลุ้นตัวเกร็ง ในที่สุดการชกก็มาถึงจุดจบจนได้ในยกที่ 5 เมื่อทางปาราเดโรหลวมตัว จนโดนหมัดขวาของน็อกเอาท์เข้าไปเต็มแรง หน้าทิ่มพื้นลงไป แต่ทางปาราเดโรกลับไม่ยอมรับสภาพ รีบลุกพรวดขึ้นมาทั้งๆที่ยังไม่หายมึน ส่งผลให้เจ้าตัวมีอาการเซแล้วก็ล้มลงไปอีกครั้ง กรรมการดูทรงแล้วไม่น่ารอด โบกมือยุติไฟให้น็อกเอาท์คว้าชัยชนะไปเลย สรุปผลการชก น็อกเอาท์ชนะ TKO ไปได้ในยกที่ 5 ป้องกันตำแหน่งซุปเปอร์แชมป์โลกของ WBA รุ่นมินิมัมเวทไว้ได้สำเร็จนั่นเอง